สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานความน่าเกรงกลัว บุญญาบารมี ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะที่อยู่ในตัวของคุณแล้วทำให้ คนที่คิดร้าย คิดไม่ดีกับคุณ ต้องหลบหน้าหนีหายไปนะคะมาดูซิความน่าเกรงกลัวในตัวของคุณมีอะไรบ้างโดดเด่นเรื่องอะไร ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตา ด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ ลัคนาราศีวันที่นะคะที่โดดเด่นซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟแซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ ธาตุไฟยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุกุม ลิบราราศีตุลธาตุลมอคอเรียส ราศีกุมธาตุลมเอิร์ธธาตุดินพฤษภกรกฎเจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลมมูราศีมีนราศีกรกฎตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และคนที่คิดร้ายกับคุณมี 11 13 19 26 3 20 7 แล้วก็ 14 นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไรถ้าหากท่านใดผ่านเข้ามาเจอคลิปเรื่องคลิปนี้ก็ถือได้ว่าเป็นพลังงานของคุณ ดวงของคุณด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามขอบคุณสำหรับการสมัครเป็นสมาชิกของช่องด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานที่โดดเด่น ในตัวของคุณลักษณะนิสัยของคุณนะคุณแสดงออก ต่อสายตาผู้คนที่ คุณ รู้จักและไม่รู้จักอย่างไรนะมาดูซิ คุณเป็นคนอย่างไรนะคะที่ ในสายตาของคนที่รู้จักและไม่รู้จักคุณมองมา สี่เหรียญนะคะเป็นคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัว นะชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยู่ใน safe zone นะคะ จริงๆแล้วไพ่ The Moon มาขยายพลังงานก่อนที่คุณจะเก็บตัว ก่อนที่คุณจะเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่อยู่ใน safe zone ของตัวเอง หรือว่าเลือกที่จะเหมือนกับว่าไม่ยุ่งเกี่ยวไม่สุงสิงกับใครนะคะ อาจจะมีสังคมอาจจะมีการที่แบบ เหมือนมีงานทำเหมือนคนอื่นๆนะคะทำงานปกติ นะกับเพื่อนกับฝูงกับสังคมแต่เวลาที่ คุณนะคะ มักที่จะใช้เวลานะอยู่กับตัวเองมากกว่าการเข้าสังคม เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบน่าที่จะเป็นพลังงานของคนที่ไม่อยากจะไปข้องแวะ หรือว่าไปเกี่ยวข้องนะกับพลังงานลบๆ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวเจอพฤติกรรมร้ายๆ ของบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อนร่วมงานนะคะก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือฉันต้องเก็บรักษาพลังงานที่ดีของฉันไว้นะคุณเป็นคนรักความซื่อสัตย์ รักความถูกต้องนะคะเป็นคนที่มีความเที่ยงตรง นะคะจริงใจ แล้วก็เป็นคนรักความยุติธรรมเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาแต่คุณ จะเลือกที่จะปฏิบัติ นะในรูปแบบไหนขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้น เป็นพลังงานแบบไหนเป็นคนแบบไหนนะถ้าร้ายมาก็ร้ายกลับดีมาก็จะดีกลับนะเพราะว่าคุณเป็นคนเชื่อมั่น ยึดมั่นอยู่ในความดีงามนะคะ แล้วการที่ตัวคุณเองเนี่ย ไม่สุงสิงไม่ยุ่งไม่วุ่นวายกับใครเพราะว่าต้องการที่จะ รักษาพลังงานและความสงบในตัวเองนะคะต้องการที่จะเหมือนกับว่าไม่อยากจะไปสิ้นเปลืองพลังงานบางสิ่งบางอย่างไม่อยากจะไปเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติของใครนะคะแล้วก็ต้องการที่จะเหมือนกับเรียนรู้หรือว่าอยู่ในแค่ในพื้นที่ที่มันเหมือนกับ เป็นพื้นที่ที่ มี ประโยชน์ต่อคุณแค่นั้นหรือว่าคนที่แบบสามารถคบได้เป็นเพื่อนได้เชื่อใจได้ไว้ใจได้แค่นั้นนี่คือพลังงานของคุณนะที่เขามองมาว่าคุณเนี่ยไม่ได้ไปคบใครมั่วซั่วไม่ได้ไปสุงสิงกับใครไม่ได้สนิทกับใครเป็นพิเศษนะคุณเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าเก็บเนื้อเก็บตัวหรือว่าชอบไปไหนชอบทำอะไรคนเดียวนะแต่ถ้าแบบใครได้สนิทกับคุณแล้วคุณก็จะพูดดีนะคุยดีด้วยหรือว่ามีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือแต่ถ้าใครที่ร้ายมากับคุณคุณก็จะจำฝังใจ นะคะแล้วก็อาจจะมีการโต้ตอบกลับไปด้วยในบางครั้งแต่เลือกที่จะสงบนิ่งมากกว่าการโต้ตอบนี่คือพลังงานของคุณที่ผู้คนรู้จักและไม่รู้จักมองมาที่คุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ความน่ากลัวในตัวของคุณที่ทำให้คนที่คิดร้ายนะคิดไม่ดี คิดอยากจะทำร้ายทำลายคุณ เขาเกรงกลัวอะไรในตัวของคุณนะ มาดูซิว่าสิ่งที่เขาเกรงกลัวในตัวของคุณ ในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของโอกาสด้วยนะคะคุณเป็นคนที่คิดอ่าน วางแผน ในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีเป็นคนฉลาดเรียนรู้ได้เร็ว นะมีสติปัญญาไหวพริบนะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบ ไม่ว่าจะสอนจะบอกอะไรเนี่ยคุณมีไหวพริบดีเรียนรู้ได้เร็วนะเป็นคนที่เหมือนกับว่า มักที่จะได้รับโอกาสดีๆในการที่ได้รับมอบหมายหน้าที่การงาน หรือว่าอาชีพการงานที่คุณทำมันจะสามารถที่จะสร้างชื่อเสียงและรายได้ให้กับคุณ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ นะคะ อย่างเช่นเนี่ยพลังงาน The Magician คือพลังงานหมอดูครูบาอาจารย์ ผู้รู้วิชาการต่างๆนะคะ เป็นคนที่มีไอเดียมีความคิดมีทัศนคติมีไหวพริบที่ชาญฉลาดเอาตัวรอดได้เก่งแก้ปัญหาได้ฉับไวนะคะ หรือว่าในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ ก็เล่นแร่แปรธาตุได้เก่งนะคะ วางแผนในเรื่องของการเงินเก่งด้วย เป็นคนหาเงินเก่งด้วย เป็นคนที่ทำอาชีพหลายอย่างด้วย แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีเงินเก็บมีรายได้นะคะ จนทำให้คนอื่นเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวของคุณ เก่งรอบด้าน นะคะ แม้จะมองว่าไม่ได้รวย แม้จะเป็นคนที่เหมือนกับมองว่าคือไม่ได้ถูกหวยนะ ไม่ได้รวยเพราะว่าถูกหวย แต่รวยหรือว่ามีเงินมีทอง เพราะว่าการลงทุน การทำมาหากิน การทำรายได้ การสร้างอาชีพนะ ทำหลายๆช่องทาง ก็เลยทำให้ตัวของคุณรอดพ้นจากปัญหาการเงิน นี่คือสิ่งที่เขามองมาที่คุณนะคุณมีในเรื่องของการวางแผนการเงินได้เก่ง ฉลาดเล่นแร่แปรธาตุลงทุนหุ้นหวยต่างๆนะคะ และความน่ากลัวในตัวของคุณนะคะ บางคนเนี่ยจะเป็นพลังงานของเพื่อนร่วมงาน นะคะ คนที่ดูถูกคุณ นะในสมัยอดีตนะ เพื่อนร่วมงานสมัยอดีตที่เขาอะนะอาจจะมองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในเรื่องของอาชีพการงาน มีพลังงานของครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความคิดทัศนคติไอเดีย มีประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ แล้วก็สามารถที่จะมาบอกเล่ามาสอนมาสั่งนะคะ ให้ผู้อื่นได้หลุดพ้นสภาวะปัญหา การเงินปัญหาความรักหรือว่าสามารถที่เอาชนะอุปสรรคในชีวิตได้เป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตามากๆนะแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเป็นพลังงานของ ครูบาอาจารย์ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลในธรรมนะคะไม่หลอกนอกลู่นอกทาง ไม่ชอบเอาชนะ ไม่ชอบแข่งขันกับใคร นี่คือความน่ากลัวของคุณนะคะ ซึ่งน่าที่จะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ชี้แนะแนวทางด้วย ความน่ากลัวในตัวของคุณ The World นะคะคุณเป็นผู้รอบรู้ เป็นพลังงานของคนที่เรียกว่า เป็นคนที่สร้างพลังงานบวก ให้ผู้คนนะ ยกย่องสรรเสริญ ชื่นชมในตัวของคุณ คุณเป็นคนจิตใจดี คุณเป็นคนที่มีความรักมีความเมตตาให้กับผู้คนนะคะ โดยที่เหมือนกับว่า อาจจะ เหมือนกับ อาจจะเคยได้รับ การดูถูกนะคะ อาจจะเคยได้รับการตัดสินใจหรือว่าการพูดเหยียดหยามนะคะทำร้ายชีวิตจิตใจหรือว่าเคยมีปัญหาชีวิตมาก่อน เคยมีนะคะในเรื่องของการที่เจอเหตุการณ์ร้ายๆมาก่อน เคยมีปัญหาในเรื่องของการเงินมาก่อน เคยเจอสภาวะนะคะการตกงานเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานมาก่อน นะคะหรือว่าเคยเจอสภาวะของการที่แบบเหมือนไม่ถูกยอมรับในสังคมอะนะแต่คุณก็ไม่ได้ไปตัดสินใคร คุณไม่ได้ไปกล่าวโทษใคร คุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น และก็หันกลับมาเปลี่ยนแปลงที่ตัวเอง จนทำให้ผู้คนได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของคุณและยอมรับในความดีงามในสิ่งดีงามที่คุณเปลี่ยนนะคะ และความน่ากลัวในตัวของคุณ เขามองว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจนะคะเป็นสาวสังคมหนุ่มสังคมเป็นคนเก่งเป็นคนกล้ากล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกกล้าพูด นะกล้าตอบโต้ในสิ่งที่ตัวเองนะคะเชื่อมั่นว่ามันถูกต้อง และเป็นสิ่งที่ดีนะคะและก็เป็นคนที่เหมือนกับน่าที่จะมีการทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเหมือนกับเทียบเท่าลักษณะของการเป็นผู้นำ การลงทุนการหาเงินการสร้างรายได้หรือว่าการเหมือนการทำงานหลายๆอย่างเหมือนการออกรบอะนะคะเหมือนการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะมีพลังงานของการที่สามารถที่จะต่อสู้ฝ่าฟันดิ้นรนสร้างความมั่นคงในชีวิตในเรื่องการเงินนะคะแล้วก็เป้าหมายในชีวิตนะที่เหมือนกับมีพลังงานของพ่อแม่แม่ไม้พลังงานของคนที่มีความรู้เก่งโดยที่ไม่ง้อเพศชายเลยนะคะหรือว่าถ้าเป็นเพศชายก็คือเก่งมากนะคะ และความน่ากลัวในตัวของคุณซึ่งสังคม ที่เขารู้จักกับคุณเนี่ยสังคมเพื่อนทำงานนะสังคมครอบครัว หรือว่าสังคมที่เขานะคะอาจจะไม่ได้สนิทสนมกับคุณเท่าไหร่ แต่เขามักที่จะมองว่าคุณเนี่ย เหมือนกับเป็นคนที่รักอิสระนะคะไม่สนใจ นะในการที่จะ พยายามที่จะทำให้ ครอบครัวสมบูรณ์แบบนะคะหรือว่าเป็นคนที่เอาตัวรอดอยู่คนเดียวนะชอบไปไหนชอบทำอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยนะคะผู้คนส่วนใหญ่เขาจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเป็นคนที่ ไม่สนใจคนอื่นสนใจหรือว่าถ้า สนใจก็คือรักแต่ครอบครัวของตัวเองไม่สนใจคนอื่นไม่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น นะต้องการที่อยากจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จเพื่อคนในครอบครัวเพื่อคนรักนะคะก็เลยเขามองว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะรักษานะความมั่นคงของคนในครอบครัวรักครอบครัวจนเกินไป จนอาจจะทำให้เหมือนกับเข้าข้าง หรือว่าทำอะไรผิดๆนะเพื่อคนในครอบครัว แล้วก็มองไม่เห็นหัวคนอื่นอารมณ์เนี้ยนะความน่ากลัวในตัวของคุณคือไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามานะ ดูถูกเหยียดหยาม คนในครอบครัวของคุณหรือว่า ทำลายชีวิตครอบครัวของคุณหรือว่าทำลายเป้าหมายของคุณนะนี่คือสิ่งที่น่ากลัวในตัวของคุณนะคะความน่ากลัวในตัวของคุณที่ผู้คนเขากลัวหรือว่าคนที่เขาคิดร้ายกับคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนจิตใจดีใจเย็น นะคะเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนที่เหมือนกับว่า เรียกว่าเหมือนมีความรักตัวเองมากๆนะแล้วก็มีความโดดเด่นในการที่ เป็นคนดื้อด้วยนะคะเป็นคนที่เหมือนกับ เหมือนหน้าที่จะเจอในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นบทเรียนให้ตัวของคุณได้เข้าใจถึงนะ บททดสอบนะเมื่อครั้งในอดีตก็ได้หรือว่า ความสัมพันธ์เมื่อครั้งในอดีตอะที่มันเหมือนเป็นบทเรียนให้กับคุณโดยที่ทำให้ตัวคุณไม่กล้าที่จะเชื่อคนอื่นมากกว่าเชื่อตัวเอง นะเป็นการที่แบบเหมือนกับฉันเชื่อตัวเองดีกว่าฉันไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่นแล้วนะฉันมองความสุขของฉันเพื่อตัวฉันเองนี่คือสิ่งที่คุณเชื่อมั่นนะคะแล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่แบบเหมือนเชื่อว่าตัวเองต้องทำได้ประสบความสำเร็จได้นะโดยที่ไม่สนไม่แคร์คำพูด การดูถูกของคนอื่นนะคะ และความน่ากลัวในตัวของคุณที่ทำให้คนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยไม่ว่าเขาจะจับกลุ่ม พูดถึงคุณนินทาถึงคุณให้เสียหายให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแค่ไหนแต่ตัวของคุณก็ไม่ได้สนใจตัวของคุณอาจที่จะ เหมือนรับรู้ รับฟัง เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะที่เขาเหมือนกับมองว่าคุณเนี่ยเหมือนเรียกว่าเป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะรักความถูกต้องแล้วก็เป็นคนดีจิตใจดีมีเมตตาแต่คุณก็เหมือนกับว่าทำดีกับทุกคนไม่หวังผลในเรื่องของการที่แม้คุณทำดีกับคนที่เกลียดคุณแต่คุณก็ไม่ได้สนใจว่า คนที่เกลียดคุณเนี่ยเขาจะหันมาทำดีกับคุณหรือเปล่า คุณทำดีนะโดยที่แบบไม่หันไปมองเลยว่าสิ่งที่คุณสูญเสียไปสิ่งที่คุณให้ไปเนี่ยคนคนนั้นจะเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนความคิดหันมาชื่นชมหันมายินดีกับคุณหรือเปล่านะ คุณไม่สนใจนี่คือพลังงานของการที่แบบเรียกได้ว่าคุณอาจจะได้รับบททดสอบจากการที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนดีโดยเนื้อแท้นะคะและสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณกลับคืนมาแน่นอนนะคะและความน่ากลัวในตัวของคุณซึ่งตัวของคุณไม่เคยเครียด ไม่เคยวิตกกังวลใจเลยนะคะไม่เคยหมกมุ่น นะในสิ่งที่คนอื่นเข้าใจผิดนะจากความรู้ความสามารถนะจากความเก่งความฉลาดความเพียรพยายามของคุณ คุณอาจจะถูกคนบางกลุ่มบางคนที่อาจจะเหมือนกับว่า ดูถูกเหยียดหยามคุณ ในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็ไม่เชื่อมั่นในตัวของคุณแล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับทำร้ายคุณหรือว่าพูดบั่นทอนจิตใจของคุณนะคะหรือว่าทำให้ตัวของคุณเนี่ยกลัว กับสิ่งที่คุณรู้กับสิ่งที่คุณเป็นนะคะหรือว่าดูถูกหรือว่าพยายามกดคุณให้ต่ำ นะให้เจ็บปวดให้เสียใจให้อยู่ในความคิดทัศนคติลบๆนะแต่ว่าคุณก็เหมือนกับว่าคือคุณรับรู้ถึงความเจ็บปวดความเสียใจคุณถูกคนเหล่านั้นนะคะดูถูกเหยียดหยามในความรู้ความสามารถแต่คุณก็กลับมาใช้ความรู้ความสามารถของคุณ พลิกฟื้นชะตาชีวิตของคุณนะให้กลับมาประสบความสำเร็จได้นะแต่คุณก็คือแบบคือที่ผ่านมาคือเจ็บปวดเสียใจอะนะที่เคยถูกทำร้ายโดยที่แบบคุณไม่สามารถที่จะไปแก้ไขหรือว่าไปแก้ตัวหรือว่าไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะให้คนเหล่านั้นเขาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติได้คุณได้แต่รอว่า นะผู้คนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้รับผลกรรมนะที่เขาทำกับคุณส่วนตัวของคุณเนี่ยคือแบบคือเจ็บปวดมากๆเสียใจนะกับคำดูถูกกับคำเหยียดหยามนะกับการใส่ร้ายป้ายสีกับการที่แบบเหมือนผู้คนไม่ให้การเคารพหรือว่ายอมรับ นะแต่คุณก็รอดูต่อไปว่าคนเหล่านี้เขาจะได้รับผลกรรมในสิ่งที่เขาทำกับคุณอย่างไร นะคะไม่ว่าจะ ดีหรือร้ายอย่างไรตัวของคุณคือแบบคือคุณไม่เอาแล้วคุณไม่สนใจแล้วอย่านะคะยึดติดอยู่กับคำพูดของคนอื่นนะคะต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหาให้ได้นะแล้วคุณก็มุ่งไปข้างหน้าเพื่อที่จะ เผชิญหน้าหรือว่าเหมือนกับ ไปสู่เส้นทางใหม่ของคุณนะก้าวไปสู่ความฝันของคุณนั่นเองนะไปเริ่มต้นใหม่ไปทำสิ่งใหม่ นะคะให้มันดีกว่าเดิมนั่นเองนี่คือสิ่งที่คุณคิดนะแล้วก็ทำให้ผู้คนเหมือนกับว่าเขาที่ทำลายคุณดูถูกคุณเหยียดหยามคุณเขาก็จะได้รับผลชะตากรรมวิบากกรรมอย่างแน่นอนนะโดยที่คุณอาจจะรู้หรือว่าไม่รู้หรือว่าคุณอาจจะไปไกลกว่าเขาแล้วประสบความสำเร็จแล้วส่วนคนเหล่านี้ก็ยังอยู่นะจมปักอยู่กับพื้นที่อยู่กับความเจ็บปวดอยู่กับความคิดอยู่กับทัศนคติลบๆของเขานั่นเองฟังเพื่อเป็นไกด์นำทาง เป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ